สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมสั่งปูขนมปังนะครับ มากินรอบสองนะครับ วันก่อนที่ผมกินนั้น ตัวของผมอ่ะไม่มีไข่เลยนะครับ
มันฝ่อ
มันฝ่อแล้ววันนี้ผมจะมาแก้ตัว สั่งมาใหญ่กว่าเดิมครับคุณผู้ชม
ตัวแบบ
ตัวนี้
เท่าหน้า
8 ขีดนะผม
เอาคือ
ตัวนี้8 ขีด ตัวของน้องก็8 ขีดเหมือนกันเท่ากันนะครับผม
8 ขีด
8 ขีดเกือบ
ปูตัวเกือบโล
1 กิโลคุณผู้ชม อันนี้นะ ถ้าไม่มีไข่นะนนเตะหน้าพี่ได้เลย
คนขี้โม้ก็ยังเป็นคนขี้โม้
อ้าว
<laughs> เตะหน้าเตะหน้าเอ้
ถ้าไม่มีไข่นะไม่มีไข่สองตัวนี่นะ
ย
นนเตรียมเตะหน้าพี่ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว อูมันแน่นปักเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเอามาเอาอะไรมาทุบละ
แน่นมากเลย นี่ไงครับ
เอาค้อนใช่ไหม
อุปกรณ์เรา
โอ้โหสากนะครับผมเอาทุบของพี่ก่อนเลย พี่ให้ดูของตัวของพี่ก่อนเลยอะ
มา
ลองเอา
แน่ใจนะ
เอาทุบ
ดู
มาใกล้ๆก่อน
เขาดูมั่นใจแล้วคุณผู้ชม น้ำเต็มขาเลย
เออ
แตกแล้วแตกแล้ว
พอ
โอ้โหไอ้ ขาผมไปหมดแล้วโอ
ดู โอ้
ย้
ย
นี่มันขนมปังข้องจริง
บอกแล วบอกแล้วบอกแล้วไง บอกแล้วไง
โอ
โอ้
ย้
ว้าว ว้าวว้าวบอกแล้ว
โอ้ย
บอกแล้วบอกแล้วคุณผู้ชม
นี่เลย อันนี้ ไม่ได้ขี้โม้เลยอันนี้เรื่องจริงเลย
ไม่ขี้โม้ นี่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  นี่ สุดยอดเอานนทุบของตัวนนท์นี่มีเปล่า
นี่
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จับให้
โอเค
ตัวของนนท์นี่หนักกว่านะท่านผู้ชม
หนักกว่าแล้วแบบว่ามันแน่นกว่า
แน่นกว่าใช่
ต้องตีข้างๆให้มันแตก
ไม่หนักน้ำหรือเปล่า
หรือเปล่านะ
หนักน้ำหรือเปล่า
นี่แหละปูสดมีน้ำเยอะโอเค
มาปูสดเหรอ โอ้ย โอ้โห
ไอตัวนี้แน่นตัวนี้แน่นกว่า
ปาด
ปัดติโท
ผู้ชม
โอ้ โอ้
โอ้โห
มันมีทั้งแบบ ไอ้มีทั้งมันทั้งไข่เลย
โอ้ย
โอ้ เหลืองอ๋อย
เฮ้ยเอาจับเดี๋ยวพี่ให้คุณผู้ชมดู
มาติโทคุณผู้ชม
แกะกระดองออก
วาสนาได้กินอย่างนี้เนาะ
วาสนาได้กินแล้ววันนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าไม่มีไข่ เตะหน้าอ้ายได้เลย
เดี๋ยวขูดมันก่อน
นี่ อันนี้มันปูนะคุณผู้ชมเอากินได้ดิขูดมาไหม ปาด วันนี้
มันกว่านั้นอีก อุ้ย มันกว่านั้นอีกพี่เกม
ลองลุ้นว่ามันมีไข่หรือเปล่า
มันจริงๆ
ลองเจาะดูมีไข่ไหม
มันมากเลย
วันนี้ใหญ่กว่าเดิมเด้อโอ้ โอ้ย
โอ้ย
ตะลึงอ่ะ ไม่เคยเจออ่ะคุณผู้ชม
คือวัดจากน้ำหนักแล้วอ่ะยังไงก็มี
ใช่มันไงมันเพราะว่ามันหนัก
ใช่
ใช่ปาด
ดู ตรงนี้เพียง
ไอ้นนท์เจาะไม่ดีอ่ะเจาะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงกินเลย
เจาะงามๆหน่อย เป็นได้
วันนั้นเทียบไม่ติดวันนี้แบบ คือมันจริงอ่ะ
โอ้โห ปาด
ถ่ายไปนั่นเดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลย
ไอ้นนท์กินก่อนนะเดี๋ยวตัวพี่มาลุ้นกันว่ามันจะมีหรือเปล่า
ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็หนักมากแล้วนะพี่เกม
หนักสิครับ ชิ้นหนึ่ง2 ขีดมั้งนะที่จับอ่ะ
โอ้โห ไข่ เน้นๆเลย
วันนี้เราเจอของดีแล้ว กินกับซีฟู้ดครับผู้ชม
สุดยอด
ซีฟู้ดผมตำเองนะวันนี้ตำมาสดๆร้อนๆอาจจะเผ็ดนิดนึง เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดเนาะต้องทิ้งไว้ประมาณ1 คืนก่อน ถึงจะรสชาติ อร่อย แต่ดูไข่ก่อน ไม่เคยเห็นไข่ปูขนมปังที่มันแบบล้นๆขนาดนี้เลยคุณผู้ชม อันนี้คือ ตรงกลางอยากเห็นตรงกลางอะนนท์
อย่างตรงกลางเหรอ
ตรงกลางมันดู ตรงนั้น โอ้ย สุดยอด เขาบอกว่าตัวใหญ่มันจะมีไข่เยอะ วันนี้เราต้องจัดตัวใหญ่มาเลยคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะมาลองกินตัวของผมนะคุณผู้ชมมาลุ้นกันว่าของผมจะอร่อยหรือเปล่า มาคุณผู้ชมผมจะดูที่ว่าตัวของผมจะมีไข่หรือเปล่า ลุ้นกัน
มีไหม อะไร
มีดิ
ไหน
มีแต่ไม่ส้มอ่ะ
มีเหรอ
เฮ้ย
มันเป็นมันอ๋อของพี่เกมตัวมัน ไอ้กินกับผมก็ได้ไข่อ่ะ
มีอยู่
มันมีแต่มันไม่ส้ม
โอ้โหแต่มันไม่ส้มเฉยๆคุณผู้ชมมันเป็นมันเหลืองๆ ตัวนี้จะ ไข่แก่ไง นี่ไข่อ่อน
แต่มันเหมือนกัน ผมบอกเลยวันนั้นแบบคนละชั้นจริงๆ ผมว่าผมกินวันนี้ผมอิ่มแน่นอนอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวพี่อยากกินไข่สีส้ม
อ่ะแบ่ง นี่เลยนี่เลย นี่
น่าจะเอาอันนั้น
เอาฉีกอันนี้ให้ไม่เอา
มา
เหลืองมากเลยเนี่ย ไม่กล้า
วางโชว์กัน อุ้ยวันนี้ไม่น่าแตกเลยคุณผู้ชม
วันนี้แบบ
บอกแล้วไม่น่าแตกเลยวันนี้
ผ่านครับ โอ้จิ้มเยอะๆแซ่บเดียว
อันนี้มันมาก มันถึงกับแบบจะติดคอเลยอ่ะ
มันและหอมด้วย เขาเอาไข่แดงยัดมาเปล่าเนี่ย
สุดแล้ววันนี้สุดเลย
สุดยอด ปะดิโห ใหญ่มากเลย
อันนี้เหมือน อันนี้อร่อยกว่าสีแดงเค็มอร่อยกว่า
นี่อะไรวะ ใช่
เหมือนแบบเรากินไข่แดงเค็มหรือว่าไข่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม มันแบบมันขนาดนั้นเลยนะ มันเหมือนกันเลย
แล้วแบบมันเขาเรียกอะไรพี่เอ็มมันเป็นเม็ดๆอ่ะเหมือนไข่กุ้งอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ สุดยอดเลย
สุดยอด
โอ้กินฟินมากเลยนะเนี่ย
แต่ตัวเนี้ย มันไข่ไม่เข้มไงคุณผู้ชม
สาวกอาหารทะเลห้ามพลาด
โอ้ยพลาดไม่ได้
ไอ้นี่ ต้องลองสั่งมากินสักครั้งคุณผู้ชม เด็ดเด็ด
ผมแนะนำ ต้องเอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีไข่ส่วนมากจะมีไข่นะตัวเล็กอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แต่ผมว่าต้องเลือกด้วยแหละเพราะแบบบางตัวบางใหญ่มันก็กวางนะผมว่านะ
ใช่ เลือกไงเขามาส่ง <laughs> อย่างนี้พี่รู้จักกับ เจ้าของที่เขามาไงพี่เลยเลือกได้
อ๋อโอ้โหดูดิ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเนาะ
นนเจอดีทั้ง2 วันครับผู้ชม ได้แต่ของดีทั้ง 2วัน
เป็นคนดวงดีครับ ดูดิ เหมือนแบบว่า โอ้มันแน่นมากเลยพี่เอ็ม
ไหนพี่ลองชิมดู ชิมไหมตัวนี้
ไม่เอามันดูแล้วอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยจริง
<laughs> นี่ อีกฝั่งหนึ่ง แค่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ
นี่ ไข่ ปาติโท
เลาะกินแต่ไข่อ่ะ โอ้โห
และคาดว่าเนื้อวันนี้นะคุณผู้ชมเนื้อจะหวานกล้ามนี่จะอร่อยมากด้วย
นะ
เพราะมันสดกว่า
ผมเทสเลยงั้นอ่ะ
เทสเลย
โอ้โห
เฮ้ย
มันหลุดออกมาอย่างนี้เลย
กล้ามใหญ่มาก หวาน
สดกว่าวันนั้นแล้วแบบ มันฉ่ำอ่ะ โอ้โหแต่แข็งกว่าวันนั้น
ให้พี่กินนี่นะ
พี่เกม ลอง สุดยอดอ่ะ
ลองไม่ได้เลยยิ่งไปใส่ยางจัดฟันมาใหม่ด้วยคุณผู้ชมหมอดึงซะปวดร้าวเลย
คือกล้ามอันเดียวประมาณขีดหนึ่งอ่ะจริงๆ
ลองไปเถอะเดี๋ยวพี่จะลองนี่ก่อนลองกินไข่นี่ก่อน
โอ้โห ดูมันหลุดออกมา เขาชอบกินไข่เนาะผมชอบเนื้อ้
โอ ย ตา
มันไม่ได้แบบว่า เป็นเหมือนก้ามปูม้าพี่เอ็ม ถ้าเป็นก้ามปูม้ามันจะแบบฉ่ำๆแต่อันนี้มันจะแห้งแล้วหวานอะ
ใช่ แต่เนี้ยมันมาก
โอ้โหเนื้อ เป็นบุญจริงๆได้กินอะ
เป็นบุญนะครับมีคุณผู้ชมถามว่า เท่าไหร่นะครับผมตัวใหญ่นี่450นะคุณผู้ชม
ผมว่าคุ้มกับราคานะ
วันก่อน350ตัวเล็กประมาณ6ขีด แต่นี้8ขีดนะครับผม แต่ได้มาแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ
คุ้มเลย
ผมคุ้มอยู่
ตัวหนึ่งกินประมาณ 2-3 คนได้เลยแบ่งกันกินอ่ะ
คนเดียวก็พอครับผม
พี่เกมอ่ะอันนั้นกินคนเดียว
หวังครับ อ้าวเฮ้ยของพี่นี่ว่าตอนเนี้ย
ตัวเองกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอกล้ามอ่ะ
ได้เลยพี่ไปทุบ โอ้โห คุณผู้ชมตัวนี้มันก็ไข่นะแต่ไข่มันไม่สีมันไม่จัดไงสีมันจืดๆไข่เหมือนไข่อ่อนอะแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะนี่
โอ้โหพี่เกม ดูดิ กล้ามไม่ฟอเลย โอ้โห ดู
หวานจวกกันเนาะ โอ้โห คุณผู้ชม ไข่ครับ แดงอยู่แดงอยู่ตรงนี้มันนี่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 
ดู อ๋อ
นี่
มันหลุดมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
ต่างคนต่างนี่แล้วคุณผู้ชม
โอ้ย
ต่างคน
กินไปผมยิ้มไป
ต่างคนต่าง present ของตัวเองแล้ว
ดูง่ายๆเลยสดไม่สดอ่ะ แกะเนื้อออกมาถ้าแบบไม่สดมันจะเละเลยอ่ะ
นนไปหามันด้วยนะมันน่า
อ๋อ
ดูแล้วว่าสดอันไหนสดไม่สดอ่ะ
ไม่ผมหาไม่ค่อยเป็น
โอ้โห
ไปหายังไงล่ะ <laughs> มันอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ
สุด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  ไข่ก็เต็มมันก็เยอะ
โอ้โหหักไม่ได้ต้องมีดสับ
แข็ง
แข็งมากเลย มันสดมันสด
ใช่ กินกล้ามไปก่อน
คุณผู้ชม
มันก็โชว์เนื้อจังเลย
แข็งมาก
อันนี้ก็โชว์แต่ไข่
คือมันแบบ เป็นอะไรที่สุดยอด
อันนี้ก็โชว์แต่ไข่อันนี้ก็โชว์แต่เนื้อ
จริงๆอ่ะมันดีทั้งสองอย่างเลยวันเนี้ยทั้งไข่ทั้งเนื้อ ไหนดูดิ
เฮ้ย
แลกกัน
แล่ไหน
<laughs> พี่เกมกินไข่อ่ะ
อ้าว
<laughs> แลกกัน
อะไรวะ
<laughs> อู้ ดูความตัน
ทุบแล้วเดี๋ยวก็หมดอีก
โอ้โห เอาไว้ก่อน กินข้าว โอ้มันเละพี่เกมมันเละ
เฮ้ย
<laughs> เนื้อหลุดเป็นชิ้นเลยก็จะตีทำไมล่ะไม่กัดเอากัดเบาๆมันก็แตกแล้ว
ไปกัดจะได้หรอโอ้โหหนาขนาดนี้ นู่นคุณผู้ชมตกดิน
โอ้ย อย่าไปล้าง
เดี๋ยวก่อนถ้าหมาไม่กินนะ
ไม่ทันแล้วแหละมันดมหากินแล้วไม่ทันแล้ว
หมาก็อยู่นี่ด้วยอ่ะ ไม่น่าเลย
ดูผมไม่ดูกล้าม ถ้าเทียบกับมือใหญ่มากเลย
จะได้กินดีก่อนเลยเนี่ย แล้วเลยเห็นมั้ยนี่
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย
โนนยายเรียก
อุ้ย ไม่มีหรอก
ยายเรียกเร็ว
อ่ะเอาไหม
เอาไปนี่เอาที่มา
อ่ะ อันนี้ไม่โดนฟันนะ
โดนไปแล้ว
ว้าวผมบอกเลยไอเนื้อตัวมันอะเทียบกล้ามไม่ได้เลย บอกแล้ว
โคตรหวาน
จริงๆฉ่ำมากมันฉ่ำคุณผู้ชม
หอมด้วย
เนื้อมันไม่ยุ่ยผมชอบตรงนี้แหละ ไม่เหมือนปูเนื้อบ้านเราเนาะ
มันหวาน
ปูเนื้อบ้านเรามันชอบแบบเละ
นั่นหมากินไม่ได้
ช่างมันนี่ดูดิ อันนี้แค่โคนหางไอ้โคนกล้ามนะ โอ้เนื้อ คุณผู้ชม
ปาด
อันนี้
วันนี้
ห้ามทิ้งนะ
สดมาก
เดี๋ยวจัดให้ดูอันเนี้ย
สดมากหวานมาก วันนี้ก็ สำเร็จผลคุณผู้ชมได้กินของดีแล้วนะครับ วันนี้ก็จัดตัวใหญ่ๆนะครับผมตัวเกือบ1 กิโลนะครับ8 ขีดนะครับ
ใช่
คุณผู้ชมก็ลองได้นะคุณผู้ชมเอาแบบถ้าอยากจะลองชิมก็เอาตัวใหญ่เลยนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและจะได้พบเจอกันตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ขามันนะ
ขาเหรอ
ขามัน
ปาด
ไม่ใช่กล้ามเนี่ย
ขาพี่มีไหม
ดู